แม้แต่พระมหาโมคคัลลานะ ผู้มีฤทธิ์มากที่สุดในบรรดาสาวกยังต้องหยุดมอง ด้วยสงสัยว่ารัศมีอันรุ่งโรจน์นี้เกิดจากบุญพิเศษอันใด เมื่อเทพธิดาผู้เป็นเจ้าของได้เฉลยคำตอบ ทุกคนถึงกับอัศจรรย์ใจ เพราะสมบัติทิพย์มหาศาลที่สว่างไปทั่วสวรรค์นี้ เริ่มต้นจากของถวายเพียงหนึ่งกำมือเท่านั้น ย้อนกลับไปสมัยพุทธกาล หญิงชาวบ้านผู้ยากไร้คนหนึ่ง ในขณะที่นางกำลังจะทานเพื่อประทังความหิว สายตาของนางได้สบเข้ากับพระเถระผู้ทรงคุณวิเศษ หัวใจของนางเปี่ยมด้วยความเลื่อมใสอย่างฉับพลัน นางไม่ได้มองว่าของในมือนั้นน้อยเพียงใด แต่นางมองเห็นโอกาสในการสร้างมหากุศล นางจึงน้อมถวายขนมนั้นด้วยมือที่สั่นเทา แต่ดวงใจที่พองโตด้วยความสุข กุญแจสำคัญคือ มุญจนเจตนา คือความเต็มใจอย่างสุดหัวใจ มาบรรจบกับความบริสุทธิ์ของท่านผู้รับ ที่เปรียบดังเนื้อนาบุญอันเลิศ ได้เปลี่ยนขนมเพียงหนึ่งคำให้กลายเป็นกระแสบุญมหาศาล ที่สลักลึกในดวงจิตของนาง จวบจนลมหายใจสุดท้าย เมื่อสิ้นอายุขัย นางอุบัติเป็นเทพธิดาผู้มีฤทธิ์อำนาจมากในชั้นดาวดึงส์ วิมานของนางรุ่งโรจน์ด้วยอานิสงส์แห่งศรัทธาที่บริสุทธิ์ยิ่ง อานุภาพนี้ไม่ได้วัดกันที่มูลค่าของสิ่งของที่ให้ แต่เกิดจากพลังใจที่สะอาด ศรัทธาที่บริสุทธิ์ในบุคคลที่ควรบูชา ย่อมนำมาซึ่งผลที่ยิ่งใหญ่ แม้สิ่งของจะน้อยแต่ถ้าใจยิ่งใหญ่ ผลบุญนั้นย่อมไม่มีประมาณ